โอเคนะครับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมให้เป้นะครับเอาผล kitsune มาหลอกล่อเด็กหิวผล ให้ออกมานอก safe เดี๋ยวผมก็ทำการฆ่าล่าฆ่าหัวนั่นเองนะครับผมบอกเลยคลิปนี้จะเกรียนจะฮาขนาดไหนจะโดนด่าหรือเปล่า ไปดู Let's go
โอ้ยคนลายร้อยเป้ฟรี kitsune เอาแล้วไอ้เป้ฟรี kitsune โอ้ คนลายล้อม จังหวะนี้คนลายล้อมไอ้เป้เป็นสิบไอ้เป้ลอก เป้ลอกไปเป้ลอกไปเป้ลอกไปเออเออ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาเอาให้ไปให้หมดเอาออกไปให้หมดเอาออกไปให้หมด เหล็กตัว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  ไอ้หนุ่มแมวเหรอ
จำ
อุ้ยไปไปหมดแล้วไปไปหมดแล้วไปหมดแล้วไปหมดแล้วกูกูก็แกล้ง
แล้วแล้วหมูหมูหมู
จังหวะนี้แหละกูจังหวะนี้แหละ เอาแล้ว โอ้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 ตาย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 หนึ่งตายหนึ่งโอ้ตายหนึ่ง เออ ตายเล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 ย เออเออเออ จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละ
นี่นี่นี่น้ำนี่ นี่ด้วยนี่ด้วยนี่ด้วยไม่ออกมา
ตาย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 หนึ่ง
ตรงกูตรงกูตรงกู มันใช้ ดูมันดูมัน ดูมัน
ดูเบา ดูเบา
เฮ้ย
ปัด
แกล้งเนี้ยแล้วกัน โบโบ นี่นี่นี่
เฮ้ยเฮ้ย เป้เป้มึงลองมึงลองเดินไปเลยไม่ต้องพิมพ์อะไรต่อมึงลองเดินออกไปข้างนอกลองเดินออกไปข้างนอกเลย ลองเดินออกไปข้างนอกเลย พี่เราเดินออกไปข้างนอกเลยเป้ เฮ้ย นี่นะครับคุณผู้ชมเราจะให้เป้รอดนะครับคุณผู้ชม เป้เอา kitsune รอดไป
เอ้ if you be kiss me
อยู่เฉยๆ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 โอ้โหแม่งเข้าไปบังเลยสัตว์ โอ้โห เดินตามติดจริงๆเลยโอ้ เอาไปแล้ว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 ไป บัดเยียบคุณผู้ชมตอนนี้เราให้เป้นะครับเอาผล kitsune นะครับล่อเด็กน้อยอยู่นะครับคุณผู้ชม มาดูกันนะ
แต่แล้วนี่พี่กับกู
เอาแล้ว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 
เดี๋ยวเดี๋ยว้
ไปแล วไม่ไม่รอแล้วกูไม่รอแล้ว มาดี ตาย จุดจบสายหิว เพราะว่าคนที่หิวที่สุดเนี่ยคือคันยังไงล่ะ
เออ
ไอ้เป้เป้มึงรออยู่เหรอ
เออ
มึงรอได้แล้วเหรอ
เออเราอยู่
เฮ้ย
เราอยู่คนหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่ง
มึงมันผลมังกรแล้วเนี่ยแต่มันอยากได้ kitsune เหรอวะ เพื่อนบอกอะคีบีให้ฉันเถอะพีท ไปเป้ไป
กูรอกูรอ
เป้ไปเราไป ไปแล้วเป้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
นี่นี่ นี่นี่
ดูด
เออ เออไอ้โง่
เฮ้ยตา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 ยสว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 ย
เออ
สวยสวย สวย